อ่ะและเครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่ครูยกตัวอย่างให้นะคะ คือแบบสอบถาม ซึ่งเครื่องมือชนิดนี้เนี่ยหลายหลายกลุ่มมักจะใช้เครื่องมือชนิดนี้นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้เลย เพราะว่าครูไปหามา แล้วมีความรู้สึกว่าแบบสอบถามตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าข้อความที่เขาเขียนลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะตรง ตรงมีประโยชน์กับเพื่อนเราในบางกลุ่ม ก็เลยหยิบเอามาอธิบายให้ฟังเลยนะคะอ่ะหัวข้อแบบสอบถาม ขึ้นข้างบนตัวหนานะคะ เรื่องอะไรว่าไป อันนี้ให้ใส่ชื่อเรื่องของเรา ให้ใส่ชื่อเรื่องของเรา ไปเปลี่ยนเป็นชื่อเรื่องของเราซะ ชื่อเรื่องของกลุ่มตัวเองนะคะ เออ ลายมืออะไรวะเนี่ย ชื่อเรื่องของกลุ่มตัวเอง ถ้าหนูไม่ได้ถามเรื่องการซื้อโทรศัพท์ หนูก็อย่าไปเขียนไปลอกตามเขา อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ แบบสอบถามเรื่องนะคะ ปัจจัยในการเลือก ใช้อะไรอะ ปัจจัยในการเลือก เอ่อ ยานพาหนะ ปัจจัยในการเลือกรถโดยสารสาธารณะ ในการเดินทางมาโรงเรียนอะไรเงี้ย ปัจจัยในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อต่างๆ ปัจจัยในการ เอ่อ อะไรอะ ปัจจัยในการ ปัจจัยแรงจูงใจในการเรียน ระหว่างการเรียนออนไลน์ หรือการเรียนในห้อง ปัจจัยในการเลือก เอ่อ ปัจจัยในการเลือกซื้อเสื้อผ้าจากร้านเสื้อผ้าในอินเทอร์เน็ต อะไรประมาณนี้นะคะ หนูก็ใส่ชื่อเรื่องของเราลงไป ทีนี้แบบสอบถาม มันจะมีส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่ทุกกลุ่มต้องมี ต้องมี คือส่วนของข้อมูลทั่วไปของผู้สอบตอบแบบสอบถามให้เรานะคะ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้หนูสามารถปรับแก้ได้ ข้อไหนที่ไม่ต้องการตัดทิ้งได้นะคะ เช่น ไม่ต้องการรายได้เฉลี่ยต่อเดือน เออ แต่ถ้าเกิดว่าหนูทำเรื่องแบบ เรื่องการซื้อหรือการขายอะไรต่างๆ ปัจจัยเรื่องรายได้นี่ต้องมีนะ เพราะว่าการซื้อขายเนี่ยมันต้องใช้เงินนะลูก อ่ะ มาดูข้อมูลแรกนะคะ ข้อมูลเรื่องเพศ เหมือนเดิม ถ้าหนูต้องการที่จะใส่เพศที่เป็นเพศทางเลือก หนูก็ใส่แอดเพิ่มเข้าไปนะคะ หรือต้องการที่จะไม่ระบุ หนูก็แอดเพิ่มหัวข้อเข้าไปได้นะคะ อายุใส่เข้าไป ระดับการศึกษาใส่เข้าไป เพราะว่าเรามีหัวข้อที่เชื่อมโยงกับกลุ่มตัวอย่าง คือเราไป เราเขาเรียกอะไรอ่ะ เราสอบ เราเจาะจงที่จะสอบถามข้อมูลในเด็กมห้า ดังนั้นระดับการศึกษาเนี่ยต้องมี เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าคนที่ตอบแบบสอบถามให้เราเนี่ยเป็นเด็กมห้าจริงๆนะคะ ระดับการศึกษาหนูก็แก้ข้อความ ต่ำกว่ามต้น อ่ะ มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ แล้วก็อาจจะแอดไปเป็น สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง มสี่ อ่ะ สามจุดสอง มห้า สามจุดสาม มหก อะไรว่าไปนะคะ สามารถใส่ได้ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะคะ ใส่เข้าไป ถ้าเกิดกลุ่มหนูทำเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าอะไรสักอย่าง ถ้าเกิดไม่เกี่ยวหัวข้อนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ อาชีพ นักเรียน นักศึกษา นักธุรกิจ ข้อนี้จะใส่หรือไม่ก็ได้ แล้วแต่กลุ่ม ถ้าเกิดกลุ่มไหนที่ไปสัมภาษณ์หรือไป เอ่อ ขอข้อมูลจากคนที่ไม่ใช่นักเรียนนะคะ เช่นไปสัมภาษณ์แม่ค้า ขายกล้วยอะไรเงี้ย ไปสัมภาษณ์ เอ่อ ชาวบ้านที่มีความรู้เรื่องของการสกัดเย็นเครื่องดื่ม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะมีหัวข้อนี้เพิ่มเข้าไปได้ ส่วนต่อมาส่วนที่สอง ส่วนที่สอง พฤติกรรมการตัดสินใจซื้อโทรศัพท์มือถือ อันนี้เนี่ยจะค่อนข้างตรง ตรงกับกลุ่มที่ทำเรื่องอะไรอะ กลุ่มที่ทำเรื่องยี่ห้อโทรศัพท์นะคะ อืม หนูก็อาจจะดูตามเขาไปได้เลย ซึ่งส่วนที่สองเนี่ยเป็นพฤติกรรมทั่วๆไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เป็นพฤติกรรมทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ดังนั้น <laughs> ถ้าเราไม่ได้ไปสอบถามเรื่องซื้อโทรศัพท์มือถือ เราก็แก้ซะนะคะลูก พฤติกรรมทั่วไปในเรื่องอะไรล่ะ พฤติกรรมการเรียนออนไลน์ อ่ะ พฤติกรรมการ เอ่อ พฤติกรรมการเดินทาง พฤติกรรมการเลือกดื่มเครื่องดื่มสำเร็จรูป พฤติกรรมการเลือกใช้สเปรย์ไล่ยุงชนิดต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือดูก่อนว่ามันเป็นพฤติกรรมเรื่องอะไรทั่วๆไปเรื่องอะไร พฤติกรรมการเลือกซื้ออาหาร พฤติกรรมการเลือกซื้อกล้วยฉาบอะไรเงี้ยสมมุติ เออ พฤติกรรมการเลือกซื้อการถนอมอาหาร อาหารที่ผ่านการถนอมอาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูก่อนว่ามันเป็นพฤติกรรมทั่วไปในเรื่องอะไร ไม่ใช่ไปพฤติกรรมที่ซื้อโทรศัพท์มือถือมาสี่กลุ่มนะคะ ไม่เอา ทีนี้ อุ้ย อ่ะ ทีนี้นะคะ เอ่อ หัวข้อต่อมามันก็จะเป็นคำถามทั่วๆไป พฤติกรรมแบบทั่วๆไปเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆ ดังนั้นหัวข้อที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อะไรพวกนี้ เอ๊ะ หัวข้อที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย พวกเนี้ยหนูไปปรับคำถามให้มันเป็นคำถามแบบในกลุ่มของเราอ่ะ เช่น หนึ่ง เอ่อ พฤติกรรมทั่วไปในการเรียนออนไลน์นะคะ หัวข้อที่หนึ่ง รูปแบบการเรียนออนไลน์ที่ท่านใช้ในปัจจุบันนะคะ สมมุตินะ รูปแบบการเรียนออนไลน์ที่ท่านใช้ในปัจจุบัน สี่เหลี่ยมที่หนึ่งนะคะ ติ๊กที่หนึ่ง Google Meet ติ๊กที่สอง ไลน์ ติ๊กที่สาม เอ่อ Microsoft Teams ติ๊กที่สี่ YouTube ติ๊กที่ห้า Facebook Live ติ๊กที่หก อะไรอะว่าไปนะคะ Zoom อะไรว่าไป หัวข้อต่อมา ท่านเข้าเรียนบ่อยแค่ไหนนะคะ ประมาณนี้ หัวข้อต่อมาอีกนะคะ เอ่อ อุปกรณ์ที่ท่านใช้ในการเข้าเรียนออนไลน์ หัวข้อต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ที่ท่านเลือกใช้ในการเรียนออนไลน์ อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นคำถามแบบทั่วๆไป ทั่วๆไปเลยนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นทั่วๆไป ถ้าหนูทำเรื่องอะไรอะ เดินทางละกัน เอ่อ รถที่ท่านใช้ในการเดินทางปัจจุบันนะคะ หัวข้อต่อมา ท่านเปลี่ยนยี่ห้อยานพาหนะบ่อยแค่ไหนนะคะ หัวข้อต่อมา รูปแบบการเดินทางที่ท่านเลือกใช้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคำถามทั่วๆไป ซึ่งหนูอาจจะมีไม่ถึง สิบสอง ข้อก็ได้นะลูก มันเป็นคำถามทั่วไปดังนั้นอาจจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวอย่างก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อมาในส่วนที่สาม ในส่วนที่สามนะลูก อันนี้จะเริ่มเป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะ ซึ่งทุกกลุ่มต้องมี มันจะไม่เหมือนกับแบบที่แล้ว แบบที่แล้วเนี่ย แบบสัมภาษณ์ ส่วนที่สามที่เป็นข้อมูลเชิงลึกมีหรือไม่มีก็ได้ แต่แบบสอบถามต้องมีนะคะ เพราะว่าข้อมูลทั่วไปเนี่ยไม่เพียงพอที่จะเป็นข้อมูลสรุปในงานวิจัยของเราได้ หัวข้อเหล่านี้ หนูต้องไปคิดเองนะคะ หนูจะทำกี่ด้าน อันนี้เขาทำมาเนี่ย มีสองด้าน ด้านแรก เออ สามด้านนะคะ เขาทำมาอันนี้มีสามด้าน เขาคิดหัวข้อมาสามด้านนะคะ ตารางแบบนี้เขาเรียกว่าตาราง rating scale ตาราง rating scale หมายถึง ทำมากที่สุดก็ได้ห้า ทำน้อยที่สุดก็ได้หนึ่งนะคะ หนูอาจจะไม่เขียนถึงห้าก็ได้ อาจจะเขียนแค่สี่ สี่เรตติ้งหรือสามเรตติ้งนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเขียนเป็นห้ากับสาม ก็คือถ้าเกิดเป็นสามใช่ไหม ก็คือหนึ่งหรือสองหรือสาม หนึ่งคือทำน้อย สองก็คือทำมั่งไม่ทำมั่ง สามคือทำเยอะนะคะ หรือถ้าเกิดว่าละเอียดกว่านั้นหน่อยก็คือทำมาก ทำ ทำมากปานกลาง ทำน้อย ทำน้อยที่สุดหรือไม่ทำเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่เป็นมากมากที่สุดปานกลางน้อยน้อยที่สุดหนูสามารถใส่เป็นห้าเป็นสี่เป็นสามเป็นสองเป็นหนึ่งได้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หัวข้อเหล่านี้ หัวข้อที่มันเป็นคำถามเออดูปีกกาฉันดิอย่างวะเนี่ยหัวข้อที่มันเป็นหัวข้อคำถามนะคะหนูไปแก้ ให้มันตรงกับลักษณะคำถามของกลุ่มเราเช่น หนูทำเรื่องอ่า สอบถามเรื่องเอ่อความพึงพอใจในการเรียนออนไลน์อ่ะสมมุตินะ อันแรกเลยด้านการบริการ ด้านการบริการการเข้าถึงข้อมูลอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนราชประชาสมาสัยอ่ะหนึ่ง อ่า ผู้ให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะหนูเขียนหัวข้อนี้ไปทีนี้พอหนูไปใส่เรตติ้งห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก็แปลว่าถ้าคนเขาพอใจสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่โรงเรียนเราเนี่ยให้บริการในการเรียนออนไลน์เขาพอใจมากเขาก็ติ๊กห้าถ้าเขาไม่พอใจเขาก็ติ๊กหนึ่งนะคะ สองอาจจะเขียนคำว่าอะไรอ่ะ อุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกมีความทันสมัยนะคะสามเวลาที่ใช้ในการเรียนออนไลน์มีความเหมาะสมสี่นะคะ อะไรว่าไปหนูก็ไปคิดหัวข้อของหนูขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าหนูมีสองด้านนะคะไอ้ตรงด้านเนี่ยอันเนี้ยเขาบกพร่องอย่างหนึ่งก็คือตรงที่มันเป็นชื่อหัวข้อด้านนะคะลูกหนูดูนะ ตรงที่มันเป็นชื่อหัวข้อด้านนะคะ ในตารางฝั่งเรตติ้งเนี่ยให้หนูทำทึบ อันเนี้ยเขาไม่ทำทึบมาให้มันจะส่งผลให้อะไรรู้ไหมมันจะส่งผลให้ เอ่อ คนที่เขาตอบแบบสอบถามเราบางคนเนี่ยเขาจะเผลอไปติ๊กในช่องเนี้ยเนี่ยไปติ๊กขึ้นมาซึ่งในช่องหัวข้อเนี่ยมันจะไม่มีคะแนนให้อยู่แล้วดังนั้นให้หนูทำทึบไปนะคะ ตีเป็นช่องทึบไปนะลูก อ่ะมีกี่ด้านหนูก็ใส่เข้าไปนะคะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะก็คือตัวอย่างของเครื่องมือที่ครูยกตัวอย่างมาให้ก็จะมีสามตัวนะคะโดยสรุปตัวแรกก็คือแบบบันทึกข้อมูลนะคะแบบบันทึกข้อมูลเนี่ยจะได้มาจากวิธีการที่เราไปหาข้อมูลโดยการ ไปค้นคว้าจากเน็ตหรือไปหาจากหนังสือนะคะ ตัวที่สองคือแบบสัมภาษณ์จะได้มาในกรณีที่เราไปขอข้อมูลจากการสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งเห็นว่ามีบางกลุ่มเขียนมาว่าใช้แบบสัมภาษณ์ด้วยนะคะแล้วก็แบบที่สามคืออันนี้ก็คือแบบสอบถามซึ่งเป็นข้อมูลที่แทบจะทุกกลุ่มจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะอ่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือสงสัยอะไรนะคะให้ทักหลังไมค์มาถามครูได้ ถ้าครูมีเวลา ถ้าครูมีเวลาครูจะเข้าไปตอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ